สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเช็คหมายเลขเครื่อง กับชั่วโมงการใช้งานของทีวี lg นะครับ รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด รุ่น WebOS นะครับ อันดับแรกเพื่อนๆกดตั้งค่าที่รีโมทนะครับ ปุ่มนี้นะครับ กดเสร็จปั๊บ เลื่อนลูกศรครับผม เลื่อนลูกศรลงมาที่ การตั้งค่าทั้งหมดครับ แล้วก็กดตรง ตรงกลางนะครับผม อ่าแล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาครับ ที่ทั่วไปครับผม แล้วก็กดลูกศรขวา เลื่อนลงมาที่ อุปกรณ์ครับผม อ่าแล้วกดตรงกลางเข้าไปเลยครับ อ่า แล้วก็อยู่ในโหมดการจัดการของทีวีแล้วกดตรงกลางเข้าไปอีกครับ อ่าอยู่หน้านี้นะครับ กดลูกศร เลื่อนลงมาตรงที่ข้อมูลทีวีครับ แล้วกด ตรงกลางเนี่ยครับผม อ่ามันก็จะขึ้นมาแล้วฮะ ตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นชื่อรุ่นมาด้วย นี่หมายเลขเครื่อง นี่กรณีเผื่อว่าทีวีเพื่อนๆเสียนะ แล้วจะแจ้งซ่อม เพราะมันเขาต้องแจ้งหมายเลขเครื่องต่อไปด้วยฮะ เพราะเผื่อบางทีเพื่อนๆติดแขวนทีวีไว้ไม่สะดวกยกลงมานะครับ อ่าตัวนี้หมายเลขเครื่อง นี่ฮะชั่วโมงการใช้งาน เผื่อเราจะไปซื้อทีวีต่อจากใครเราจะได้รู้ฮะว่า ทีวีรุ่นนี้มันเปิดใช้มานานหรือยัง นี่ฮะชั่วโมงการใช้งาน ประมาณนี้ครับผม ก็ จบคลิปไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ